มาแล้วค่ะทุกคนเบื้องหลังการ fitting ละครเรื่องเงากามเทพของกานต์ บอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะ กานต์จะต้องใส่วิกผมสั้นด้วย เพราะว่าเราจะต้องรับบทเป็นดอกเทียน ซึ่งดอกเทียนจะต้องมีความห้าวๆมีความทะโมนอยู่ในตัว บอกเลยว่า character นี้ยากมาก ยอมรับแหละว่าตัวเองเป็นคนห้าว แต่ว่าพอมาเป็นดอกเทียนแล้วมันต้องห้าวแบบปลอมตัวทุกคน เพราะว่าด้วยเหตุผลอะไรหลาย ๆ อย่างยังไงก็ฝากทุกคนติดตามแล้วกันนะคะ ว่าหนูจะเล่นออกมาเป็นยังไง ซึ่งลุคแรกของดอกเทียนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เอาจริงนะตอนถ่ายภาพนิ่งอะเราก็รู้สึกว่าเออทำไมเราเหมือนเด็กผู้ชายคนนึงเลยวะ เหมือนเรื่องนี้มารับบทเป็นน้องชายพี่มิกค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่าพี่มิกสูงมาก คือตัวหนูยังสูงไม่ถึงหูพี่มิกเลยอะเวลาคุยกันหนูต้องเงยหน้าขนาดนี้เลยค่ะทุกคน วัน fitting นะคะ พี่มิกก็สอนเราค่ะว่าโพสท่ายังไงให้ออกมาเท่ ยังไงก็ฝากติดตามภาพ fitting กันด้วยนะคะ พอเสร็จจากลุคแรกนะคะ เราก็มาเปลี่ยนเป็นลุคของคุณหนูดอกเทียนแล้วค่ะ ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งที่จะเห็นในละครเรื่องนี้ก็จะมีความหวาน มีความเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามละครเรื่องเงากามเทพด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ดอกเทียนด้วย รับรองว่าทุกคนจะเห็นอีกบทบาทหนึ่งที่ไม่เคยเห็นจากกานต์แน่นอนค่ะ